วันนี้เรามาแรนดอมกันนะ มีคนจะมาบอกความในใจกับคุณนะ เขาคนนั้นคือใคร คนที่จะมาบอกความในใจกับคุณนะ เรามาแรนดอมกันนะทุกคนให้พลังงานออกมาดีๆนะ เขาคนนั้นคือใครที่จะมาบอกความในใจกับคุณนะ เร็วๆนี้ เขาคือใคร ใครคือเขาที่จะมาบอกคุณในเร็วๆนี้ว่า เขามีความในใจบอกกับคุณนะ เรามาดูกันนะทุกคน เขามีความในใจอะไรมาบอกกับคุณนะ มาดูซิ เขามีความในใจอะไรมาบอกกับคุณนะ เร็วๆนี้ มาดูกันนะ เขาคนนั้นมีอะไรมาบอกในใจคุณนะ Page of Pentacles คนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณนะ ธาตุดิน ประสบการณ์มังกรนะ คนนี้เป็นคนธาตุดิน อายุน้อยกว่าคุณนะ คนคนนี้ เขาจะมีอะไรมาบอกคุณเราดูนะ ข่าวดีต่างๆนานาที่คุณรอคอยกำลังจะได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนนะ Judgment คุณจะได้รับคำตอบ คุณจะได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนในเร็วๆนี้ ใบที่สอง ข่าวดีของคุณคือครอบครัวของคุณจะมีความรักที่สมบูรณ์มั่นคงอย่างแน่นอนนะ สิบถ้วย สิบถ้วยเป็นความรักที่มั่นคง เป็นความรักที่สมบูรณ์อย่างแน่นอนนะ ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ใบที่สาม คนคนนี้ เขามีความรักกับคุณนะ บางครั้งเขาเคยไปมีคนอื่นอีกคนหนึ่งก็แล้วตามแต่เขาก็ยังคิดถึงคุณนะ เรามาดูซิ ครอบครัวของคุณเคยมีความสุขความสมบูรณ์ด้วยกัน พ่อแม่ลูก มาซิเขาเคยไปมีคนอื่นอีกนะ แต่เขาจะมีความ เขาจะมาสารภาพอะไรมาบอกกับคุณเวลานี้ เขาจะมาบอกว่าคุณคือคนที่มั่นคงกับเขา คุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขานะ อืม Page of Pentacle Eight of Pentacle คุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขามากมายนะทุกคน คุณคือคนดีสำหรับเขา คำตอบที่คุณจะได้รับคือเขาจะมีความยินดีกับคุณเรื่องครอบครัวที่สมบูรณ์มั่นคงนะ การเงินของเขาก็มีความมั่นคง เขาจะมาหาคุณ ข่าวดีของคุณอย่างแน่นอนนะ ครอบครัวของคุณจะได้สมบูรณ์ สิบถ้วย ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมิน เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์มากๆเลยนะ สิบเหรียญ หนึ่งเหรียญ มั่นคงมากความรักของคุณสองคนจะเริ่มต้นกันใหม่ที่ดีแน่นอน